ค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านสู่ผู้สู่คนนะคะ วันนี้ลาวพัฒนานะคะ เอฟซีก็ถามเข้ามาหลายเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วก็บ่ได้ปล่อย แต่ว่าเลขลาวไปออกเลขที่แม่เบิกทรัพย์ปล่อยเลขใหญ่เนาะค่ะ ไปเลขลาวหลายตัวแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะมีลาวพัฒนาวันนี้วันที่ 13 นะคะ ชอบค่อยตามเด้อค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ วันที่ 13 มีนาคม 2567 นะคะ ไปลาวมื้อแลง 2 ทุ่มกว่านะคะ เอฟซีชอบกะจั่งตาม บ่มักกะผ่านเด้อค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะ มื้อนี้กะ เมื่อคืนฝันได้เลขกะน่าสิเป็นเลขลาวเนาะค่ะเนาะ ก็คิดว่าเป็นเลขลาว ฝันว่านั่งอยู่เฮียน แต่ว่าแนมไป แนมไปตรงข้ามบ้าน ไปเห็นคนขายกล้วย กล้วยมีแต่หวีใหญ่ใหญ่เนาะค่ะ คันแม่นขายกะสิหวีละ 50 บาท 60 บาทพู้นนะ มันเป็นกล้วยน้ำว้าหวีใหญ่แฮงเนาะค่ะ ก็คิดว่าฝันก่อนเลขลาวออก ฝันเมื่อคืนนี้ ก็น่าสิออกลาว 2 ทุ่มกว่าเนาะค่ะ เบิกทรัพย์ตีเป็น 395 เพราะว่าผู้ชายเป็นผู้ขายเนาะค่ะ วันนี้เลยให้ลาวไป 395 นะคะ แล้วก็ลาวสี่ตัวนะคะ 8433 นะคะ เมื่อวานนี่ก็ออกฮานอยไป 833 เนาะ เมื่อวานปล่อยชุดสามตัวชอบนะคะ 833 ออกไปแล้ว สามตัวก็น่าจะ 843 แล้วก็ 433 เนาะ ตัดเล่นเอานะคะ 843 433 ค่ะ สองตัวน่าจะเป็น 33 นะคะเด้อ แล้วก็ 39 นะคะ มีเพิ่มตัวหนึ่งคือ 25 เนาะค่ะ ไปลาวพัฒนานะคะ หรือว่าผู้ใดมัก 95 มัก 95 ก็ไป 95 เด้อค่ะ เดี๋ยวตอนนี้คัดกรองออกมาให้ หรือว่าบ่มักที่เบิกทรัพย์จับสองตัวก็ให้เอฟซีไปจับเอาเด้อค่ะ ลาวพัฒนาส่วนมากเลขใหญ่ของเบิกทรัพย์นี่ไปลาวได้ไปน้อยได้เด้อค่ะเด้อ ลาวก็ออกดี แต่ว่าเบิกทรัพย์ปล่อยเป็นรัฐบาลไทยแม่นบ่ มันสิออกเลขลาวก่อนตลอดนะคะ สำหรับเลขรัฐบาลไทยนะคะ ถ้าออกเลขลาวแล้ว อันเลขใหญ่ก็สิบ่ค่อยมาเนาะค่ะ ส่วนมากสิเป็นจั่งซั้นเนาะค่ะ เอฟซีก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าฝันเห็นกล้วยสิบ่มีเก้าบ่เลขลาวมื้อนี้เนาะค่ะ เอา 95 ไปหนึ่งตัวนะคะ 395 สองตัวก็ 95 เนาะค่ะ คิดว่ายืนพื้นเก้า เดี๋ยววงกลมตัวเน้นนะคะ 395 นะคะ ไปลาวพัฒนา สิอยู่ 2 ทุ่มกว่าๆ ของมื้อนี้นะคะ ส่วนเลขใหญ่กะไลฟ์สดปล่อยไปชุดสามตัวตรงตั้งแต่มื้อเช้าแล้วนะคะ ไปดูได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำเด้อค่ะ เบิกทรัพย์นาคีก็เป็นแนวทางเท่านั้น ชุดสามตัวรัฐบาลไทยกะมีนี่ล่ะ มัก 550 แล้วก็ 843 433 833 รัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็ 154 แล้วก็ 395 นะคะ ชุดสามตัวรัฐบาลไทย แต่ว่าเบิกทรัพย์ไปลาวเบิ่งก่อนมื้อแลง 395 มาใหม่มื้อคืนนี้เนาะค่ะ บ่เคยฝันเห็นกล้วยจักเทื่อ ฝันว่าเขาเอากล้วยมาขาย แต่ว่าหลายแฮง เอามาเทื่อละ 2-3 ตัน พามานั่งขายย่อยเนาะค่ะ ก็เลยว่า เอา คันนั่งขายย่อยแนวนี้ คือสิขายเบิดว่าซั่นในความฝันนะ แสดงว่าขายของดีแฮง เอามาเทื่อละ 2-3 ตันก็หมดว่าซั่น กล้วยก็ได้ ในความฝันน่ะคิดว่าก็เลยอยากไปขายนำเขา อยากขายกล้วยว่าซั่น สาธุเด้อ ให้ลูกได้เงินมาแบบกล้วยๆ ก็เลยเห็นกล้วย แล้วก็เห็นผู้ชายขายกล้วย ก็เลยตีเป็น 95 นะคะ แล้วก็มีเอฟซีเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นเลขอยู่ต้นไม้ 39 แดงจึ่งขึ่งเนาะค่ะ ก็เลยจับใส่กัน หรือสิไปลาวพัฒนามื้อแลงก็ได้นะคะ 2 ทุ่มกว่า เอฟซีชอบตัวใดก็คอมเมนต์มาเนาะค่ะ ทางช่องเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชอบค่อยตาม บ่มักกะผ่านเนาะค่ะ มื้อเช้านี้ก็ฝนตกค่ะ ดีใจว่าฝนตกมาจักหน่อยค่ะมื้อนี้ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ กะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาหลายมื้อหลายเว็นแล้ว แล้วกะขาดบ่ได้กะอนุโมทนาสาธุกับปู่เวสเนาะค่ะ คุณแมวเพิ่นสั่งปู่เวสมาให้นะคะ เจตูเพิ่นเป็นผู้แนะนำมาเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นเลยมาเห็นเพิ่นเลยมาถวายปู่เวสให้เบิกทรัพย์เนาะค่ะ แต่ตอนนี้หาเจ้าภาพสร้างฐานปู่เวสเนาะค่ะ เอฟซีก็มีโชคมีลาภร่วมบุญกับเบิกทรัพย์ได้นะ ค่ะ 092 นะคะ เบอร์โทร 8618214 เนาะค่ะ เพื่อผู้มีโชคมีลาภถืกลาวมื้อแลงเนี่ยเนาะ พอสิได้เฮ็ดฐานปู่เวสเนาะค่ะ 0928618214 ค่ะ แอดไลน์เข้ากลุ่มได้นะคะ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เข้ากลุ่มฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะค่ะ FC ก็ติดตามได้ทางช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะคะ ค่ะ ส่วนมากเบิกทรัพย์ก็จะลงทางช่อง YouTube แต่ว่ามื้อนี้บ่เว้าหลาย เอาลาวไปก่อน ไปรวยก่อนมื้อแลงนะคะ ขอให้ปัง ขอให้มาเลยค่ะ ขอให้ปู่ให้ย่า ขอให้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใส่เนาะค่ะ ให้ FC ของผู้ข้ามีแต่ผู้ร่ำๆ รวยๆ มีแต่ผู้สุขผู้หมาน ซื้อเลขนำเบิกทรัพย์ยามใดก็ถืกยามนั้นเด้อค่ะ ไปเบิ่งเลขนำกัน ค่ะ 0928618214 นะคะ ค่ะ เน้นไป 395 ลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ 13 มีนาคม 2567 ค่ะ FC ขอมา งวดที่แล้วเลขของแม่เบิกทรัพย์ปล่อยไปเลขไงแต่ตอนไปออกลาวนะคะเนาะ ไปออกลาวซะส่วนหลายนะคะ มื้อนี้ก็คือ 4884 นี่ก็ออกแล้วละ เลขลาวเนาะคะ ก็สิตัดออก ก็สิเหลือ 433 8333 ไปจังซี่เนาะ แต่ว่าสอบน่ะ 33 39 25 นะคะ 95 นะคะ ชุดสองตัว เอา จังใดก็เป็นแนวทางเด้อค่ะ ชัดบ่ แคปไว้จดไว้ไปมื้อแลงเด้อค่ะเด้อ ลาวเย็นนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางมีความเสี่ยง ชัดบ่จ้า ชัดอยู่ดอกเนาะ ขอให้โชคดีสู่ผู้สู่คน คิดว่าเก้าสิมา เมื่อคืนฝันเห็นกล้วยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝันเห็นคัก ฝันเห็นหนานะคะ เอา พิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทาง จังใดก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ วันนี้ ขอลาวปู่กับย่าให้ FC อธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะ ปู่เอ้ย ย่าเอ้ย ให้ FC สมหวังให้ออกลาวพร้อมเด้อ มื้อแลง สำหรับคลิปนี้ ชอบค่อยตาม บ่มักกะผ่านเด้อค่ะ ทางช่องขอลงคลิปไว้ก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ